ครับก็วันนี้ผมในที่ทูนะครับวันนี้มีอะไรมาแชร์ให้อีกแล้วนะครับความรู้เก็บดีๆเหมือนเดิมนะครับ ผมไปซื้อตัวช่วยประคองนะครับชิ้นไม้เวลาเราเลื่อยกับวงเดือนนะครับเวลาใช้งาน ปัญหาของมันก็คือที่ผมซื้อมาปุ๊บพอเราติดด้านนี้ใช่ไหมครับติดด้านนี้นะผมซูมออกให้ดูก่อนนะ เวลาเราติดด้านนี้ถูกไหมฮะ นี่ปรากฏจะเป็นไงเนี่ยให้ดูใกล้ๆล้อมันไม่เดินมันเดินด้านไหนมันเดินด้านนี้ มันเดินด้านนี้อ้าว เราซื้อมาเพื่อมาดันไม้ด้านนี้แล้วมันล้อด้านนี้ทำไงอ่ะกลับกันก็ ไม่ได้ใช้งานไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าลูกล้อตัวนี้มันลอยอยู่ใช่ไหม มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะมันเอาไว้สำหรับประคองเวลาเราใส่ไม้ด้านบน นะเวลาใส่ไม้ด้านบนสมมตินี่เป็นแนวตั้งนะแต่นี่เป็นไม้นะไม้ก็จะใส่ด้านบนแล้วก็ลื่นไปได้ คราวนี้มันผิดโจทย์สิ ผมอยากจะเอามาใช้แนวนอนทำยังไงอ่ะ วันนี้ผมมีทริคนะครับ คือผมลองมาแล้ว แล้วผมก็แก้มันได้แล้วครับ นะฮะ เห็นไหมฮะมันไปไม่ได้แต่ดูนี่นะฮะ เห็นไหมครับ มันไปได้ครับผมแก้แล้วนะครับเห็นไหมตอนนี้มันกลับไปอยู่ผมกำลังจะแก้ตรงนี้ สมัยก่อนตอนที่ผมใหม่ๆผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่กล้าทำ ปัจจุบันนี้ผมทำหมดลองเลย ก่อนอื่นเพื่อนๆก็แกะน็อตทั้งหมดตรงนี้ออกก่อนนะครับผมจะเพย์วิดีโอไปเร็วๆนะ เวลาแกะนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดฝามันออกมาครับคราวนี้ข้างในกลไกจะเป็นแบบนี้ ผมกดซูมไปให้ดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอดสลักตัวล็อกล้อออกก่อน อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะเพิ่งได้มาวันนี้นะ ชอบตรงที่มันเป็นอลูมิเนียมแล้วมันง่ายจริงๆบางคนก็ DIY นะครับแต่ว่าผมเป็นพวก สาย ชอบงานอลูมิเนียมเนาะชอบงานแบบนี้ไม่ต้องมานั่งทำเสียตังค์ไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าซื้อตาม ช่วงโปรอย่างเดียวไม่โปรไม่ซื้อ บางอย่างก็ถึงจำนะครับอ่ะก็ขันมันออกมา ตอนขันผมก็จะเพย์วิดีโอไปเร็วเลยนะครับ ระหว่างนี้ผมตัดกลับมาด้วย การคุยนิดนึงตัวนี้จะเป็นเหมือน ผมไม่แน่ใจเขาใช้ภาษาว่าอะไรนะแต่ผมถือว่าเรื่องมันเหมือนเดือยเนาะ เดือยเพื่อล็อกมันนะครับ ล็อกมัน แล้วก็ปลด เดือยมาปุ๊บตรงนี้จะมีสปริงนะให้ระวังนะครับสปริงตัวนี้ ก็ปลดด้านหลังก่อนนะครับปลดด้านหลังก่อน พอปลดด้านหลังถอดปุ๊บ นะครับค่อยๆถอดลงสปริงจะไม่เด้งนะครับ สปริงมันยังเป็นข้ออยู่ นี่ข้อดีของที่เขาทำไว้คืออะไร มันพลิกได้ครับเห็นไหมฮะ พอมันพลิกมาปุ๊บมันก็เป็น ตัวลูกศรเหมือนเดิมแค่นั้นเองแล้วดูนะฮะ พอเราพลิกมาปุ๊บเราใส่ตัวนี้ลูกล้อไปปุ๊บ เป็นไปตามที่เราอยากได้แล้วครับ นะครับเป็นไปตามที่เราอยากได้แล้วเห็นไหมฮะ นะครับ พอมันเป็นไปตามที่เราอยากได้ปุ๊บก็เราก็จะใส่เข้าไป นี้เวลาใส่ สปริงเนี่ยมันใส่ยากเพราะมันเป็นร่อง หากระดาษมาแผ่นหนึ่งครับ ยัดมันลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ยัดสปริงเข้าไปตรงนี้มันจะมีรู เห็นรูไหมครับมันมีอยู่3รู ยัดสปริงเข้าไปตามรูด้านข้างเลย พอเรากระดาษรองไปปุ๊บสปริงมันจะเด้งขึ้นมาเองเห็นไหมฮะ จริงๆมันต้อง auto focus นะ แล้วเราก็เสียบมันเข้าไป เดี๋ยวเราแค่จับสปริงให้มันตรง อ๋อเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตรงนี้มันเขาทำไว้ดีนะมันเป็นบาร์หลุมเห็นไหม เห็นไหมฮะมันเป็นบาร์หลุมอย่างเงี้ยมันง่ายนะครับ ผมก็จะจับให้มันลงล็อกพอดี พอมันลงล็อกเข้าพอดีปุ๊บผมก็จะดึงกระดาษด้านล่างออกเนี่ยเห็นกระดาษด้านล่างนะ ดึงกระดาษด้านล่างออก ซึบ มันก็จะเข้าล็อกพอดีเลย ถ้าจะมีตรงไหนมันดูแบบไม่เข้ารูปก็เราก็จับนิดนึงนะครับตอนนี้ระหว่าง adjust เนาะ ก็ดันตัวนี้เข้าไป โอเคพอมันเข้าแล้วปุ๊บดังตึกนะ ก็ขันตัวนี้ก่อนเลยกันไปกันสปริงเด้งเสร็จแล้วก็เอา หางบาร์มันจะมีตัวที่เป็นทู่ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นรูก็เอาส่วนของรู เสียบเข้าไป ไขเข้าไป เวลาไขเข้าไปไม่ต้องไขเข้าไปให้มันสุดมากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้านในมันจะมีร่องนะครับ มันจะมีร่องของมันอยู่ พอดีปุ๊บ ก็ลองหมุนตัวนี้ดู ถ้าหมุนตรงนี้ลื่น ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไร ก็แปลว่าเป็นอันใช้ได้แต่ถ้ามันรู้สึกติดให้คลายออก แปลว่าอะไรแปลว่าเราหมุนลึกไป มันต้องไม่ติดนะ ตัวเลขมันต้องไม่ติดนะครับพอเสร็จปุ๊บก็ใส่ล้อ ตามเบ้า ไขพอตึงมือนะครับเป็นไงครับเห็นไหมครับ หมุนไปทางเดียวกันแล้วใส่ไม้ เสร็จปุ๊บ ใช่ไหมครับเราก็ประกอบแป้นของมันแป้นมันจะมีขีดไว้อยู่ด้วยนะครับ ก็ไขกลับไปทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเวลาเราไขนะอย่างตอนนี้ ผมเอาครึ่งหนึ่ง ได้เส้นครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับด้านบน แล้วก็ด้านนี้ เพียงเท่านี้ลูกล้อตรงนี้ก็จะตรงกันได้ระนาบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ เราก็จะใส่ร่อง นะครับร่องตัวนี้เวลาใส่ให้ใส่อย่างนี้นะร่องตัวนี้ใส่เข้าไป เขาทำมาได้พอดีร่องเลยนะครับ คือปรับปึ๊บ เห็นไหมครับ วันนี้ เวลาเราต้องการดันไม้นะครับผมตั้งให้พอดีก็ล็อก แค่ระดับหนึ่งก่อนนะ เวลาเราล็อกนะครับตอนนี้ เวลาเราตั้งรั้วดันไม้เข้าไป เห็นไหมครับลูกล้อก็จะเคลื่อนตามเห็นไหมฮะ เคลื่อนตามกลับหลังไม่ได้มันฝืดนะครับอันนี้ถ้าเรามีรั้วชิดปุ๊บ ก็เรียบร้อยเป็นอันตัดได้นะครับ วิธีการทำงานของเขา ก็ ทริคดีๆนะครับก็มี ทุกครั้งที่ผมได้มาครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกๆ1ไลค์ก็จะดีใจมากนะครับ ก่อนในที่ทูวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับวันนี้ก็ได้ของดีมาแต่ต้องมาแก้ไขแต่แก้ไขได้อันนี้ก็ถือว่า perfect ชอบมากเลย ครับผมก็บ๊ายบายนะครับ